ครับผมวันนี้มาอัปเดตใบผสมนะครับ ทาง พี เอฟ ซี เพิ่นส่งรูปมาให้ออกแบบพร้อมปริ้นให้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ได้รูปเมื่อวานนะครับ สั่งงานเมื่อวาน วันนี้เสร็จครับ เสร็จภายในสองวันถึงรูป อ่า ออกแบบรูปแล้วก็ปริ้นใบผสมแล้วก็ไวนิลครับ เดี๋ยวให้เบิ้งเป็นตัวอย่างนะครับ แบบเร่งด่วนนะครับ แบบเร่งด่วนเลยคือสั่งวันเดียว เสร็จภายในหนึ่งวันเลยครับ แบบ นี่ครับ ภาพเป็นต้องบอกกันว่าภาพภาพผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าพี่เพิ่นส่งมา พี่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาเจ้าของฟาร์มเพิ่นส่งมาเป็นภาพของเพิ่นเองนะครับ นี่ครับด้านหลัง ใส่กระดาษอาร์ตมันครับ ความหนา สองร้อยสิบ แกรมครับขั้นต่ำผมรับทำอยู่ที่ห้าสิบแผ่นนะครับ ทั้งออกแบบ ทั้งปิ้นแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้ครับนี่ เสร็จครับ เรียบร้อย นี่ครับ มืออื่นส่งให้ครับ เพราะว่ามีไวนิลครับ ไวนิลขนาด สอง เมตรคูณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ไวนิลข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นใบบันทึกการผสมแบบเร่งด่วนนะครับ ก็คือสั่งมือนี้ก็เสร็จมือนี้นะครับ แต่ว่าสิใส่ขอเวลาสองมือครับ เพราะว่าผมมีงานอย่างอื่นนำก็พร้อมส่งครับ ขั้นต่ำรับห้าสิบใบนะครับ ผมก็ว่าใส่ได้อยู่นะครับเพราะใส่ได้สำหรับอ่าผสมตามบ้านเขานะผสมตัวตามบ้านเขาอ่าเกรดกับว่าถึงโรงงานแล้วก็บ่ถึงส่งบริษัทโรงงานพวกอ่าที่ทั้งเพิ่นทำแบบมืออาชีพนะครับ อันนี้แค่ปริ้นเองครับ เครื่องปริ้นเขาธรรมดานี่แหละครับ แต่ใส่กระดาษที่หนาขึ้นจังน้อยกะรายละเอียดทุกอย่างเข้าใจง่ายสำหรับผู้เฒ่าผู้โถบ้านเขาอ่านเข้าใจง่ายครับ ออกแบบกันง่ายๆบ้านๆพื้นๆเนี่ยครับ ธรรมดาครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ผสมพ่อพันธุ์นำบ้านครับผสมตัวจริงอ่าที่บ่ต้องบ่ต้องการในจำนวนที่หลาย ถ้าส่งลงพิมพ์เพิ่นต้องการจำนวน หนึ่งพันแผ่นขึ้นไปนะครับ มันจะสิได้ราคาที่ถูกลงต่อแผ่น แต่ว่า หนึ่งพันแผ่นก็เป็นเงินหมื่นกว่าบาทคือเก่านะครับ หลักหมื่นขึ้นนะครับ แต่ของผมรับปริ้นออกแบบให้ปริ้นแล้วก็ออกแบบให้ครับ ราคาต่อแผ่นนะเดี๋ยวผมขอแจ้งหลังไมค์แล้วกันครับ หลักสิบครับหลักสิบ เพราะว่ามันมันอยู่ที่จำนวนนะครับ อยู่ที่จำนวนอยู่ที่จำนวนแผ่น แต่ผมขอรับที่ห้าสิบแผ่นขึ้นไปนะครับห้าสิบแผ่นขึ้นไป หรือสิให้ผู้ใดสิให้ผมแค่ออกแบบไฟล์ให้แล้วก็ออกแบบให้แล้วก็ส่งไฟล์ให้ไปปริ้นเองก็ได้นะครับ นี่ครับ รูปเพิ่นถ่ายเราส่งทางมือถือมานะครับ ต้องบอกกันว่ารูปมันบ่ได้คมชัดคือจั่งผมไปถ่ายผมถ่ายทำผมใส่กล้องใหญ่นะครับถ่ายถ่ายรูปเพราะฉะนั้นไฟล์มันสิใหญ่ เฮ็ดรูปมามันก็สิคมกว่านะครับ แต่นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็สวยอยู่ครับ นี่ครับ สนใจผู้ใดสนใจเฮ็ดใบผสม อ่าใบผสมพ่อพันธุ์แบบผสมตัวรับนำบ้านนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ สี่ ห้า เก้า สาม ครับ แอดไลน์กับ T O N ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ที่ตัวน้อยนะครับ T O N ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด เก้า เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ครับ ถ้าอยากให้สวย ผมต้องเดินทางไปถ่ายรูปเองนะครับ แต่ถ้าเดินทางไปถ่ายรูปมันก็มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นไปเองนะครับ ตามระยะการเดินทางเท่ากับผมไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปทั่วไปนะครับ แต่ถ้ามีรูปอยู่แล้วก็ก็ส่งมาได้ครับนี่ ไฟล์บ่ใหญ่นะครับ ภาพก็เลยบ่คมมาได้ ถือว่าโอเคครับใช้ได้จังไดก็ฝากติดตามครับ ผู้ใดต้องการใบผสมเอาไปผสมควายผสมตัวอยู่บ้านเขาสร้างออกแบบเลยครับ นี่ ขอบคุณครับ